สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับผม มื้อนี้ก็สิได้เอาฮังต่อครับผม เอาฮังต่อลงครับมื้อนี้ มาเจอฮังต่อครับผม เดี๋ยวฮังใหญ่เลยครับ ฮังบักใหญ่เลย แล้วเราสิเอาลงมื้อนี้แหละครับผม ครับ มาเบิ่งกันครับว่าเราสิเอาลงจั่งใด ห้ามลอกเลียนแบบเลยครับ ถ้าใครไม่ชำนาญห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ครับพี่น้อง อีสานบ้านบ่าวนะครับผม ครับ ให้บ่าวเจมส์ขึ้นเอาต่อครับ เดี๋ยว อย่าบีบใส่เยอะ เดี๋ยวมันเหม็น พอแล้ว พอแล้ว อุดเลย อุดได้เลย มันจะเหม็นลูกมันเนอะ
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
พอแล้ว อุดแล้วกัน มีดแหลม เอามีดแหลมไหม เอา แตก แตกใช่ไหม เดี๋ยวมัน บ่าวเจมส์ตักฮังต่อลงมา มา เอาลงมาเลย ปล่อยเลย
ตอนนี้หนักนะ
ปล่อยเลย โอเค ไป ครับผม ครับ บ่าวเจมส์เอาลงมาเลยพี่น้อง ปิดให้ ครับ ได้เอาฮังต่อลงมาแล้วครับพี่น้องผม ครับ เดี๋ยวฮังใหญ่ครับ ใหญ่มาก ประมาณ 5 โล 4-5 โลได้ครับพี่น้อง เป็นผ่าศูนย์กลางประมาณ 17 เซน 17 นิ้ว 17 นิ้วครับ ครับผม ครับ ไปครับผม ไปแกะแม่มันออกครับพี่น้อง
แกะใส่
ไปครับผม พี่น้อง ครับผม
เงียบแล้วเนี่ย เงียบแล้ว
เงียบแล้ว
แล้วมันเคาะออกก็ได้ ตอนนี้เนี่ย
นี่ไงมันออกมาแล้ว ฆ่าไป โอ้ รังมันจะ โอ้ มันแตกใช่ไหมเนี่ย
ผมนี่แหละ อันนี้โดนนี่
โอ้ โดนนิ้วนะ เออ โดนไอ้กรรไกร
ไม่โดนกรรไกร ผมดึง มันจะขาดออก
ไปครับผมพี่น้อง ไปแกะแม่มันออกครับ ไปเอา ไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้เท่าใดครับผม ครับผม
ฝั่งนี้ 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 สลบยัง
สลบแล้ว
โอ้ย เงียบหมดแล้ว แกะเลย เอาแม่ เอาลัง เอาด้ามเขียวมา แกะนี่แหละ ด้ามเขียวมาเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยดี
ไม่ใช่จังได๋
สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้เฮาได้ไปเอาต่อลงมาแล้วครับผม คืนนี้ได้ไปเอาต่อลงมาแล้ว คลิปอาจจะบ่ยาวปานใดพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนะบ่ได้เอาขากล้องไปครับผม ลืมเอาขากล้องไป ถือว่าเหตุการณ์มันไอ้นั่นเลยก็บ่ได้เอา บ่ได้เตรียมอิหยังนะครับ เหตุการณ์มันรีบครับ เพิ่นมาบอกให้ไปเอาต่อออกให้ครับ เพิ่นฟ้าวเอาออกนะครับ ก็เลยบ่ได้เอาขากล้องไป ลืมเตรียมไป เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแบบต่อเนื่องพี่น้อง จั่งใดก็คลิปบ่สมบูรณ์ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้อง ห้ามลอกเลียนแบบด้วยครับ ถ้าผู้ชำนาญแล้วก็บ่เป็นหยัง แต่ผู้บ่ชำนาญห้ามลอกเลียนแบบ อาจจะเกิดอันตรายได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนะกับบ่าวเกมได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับผม สิ่งใดที่บ่สุภาพ เว้าหยังไปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ อันใดมันบ่ควรก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ของบ่าวนะกับบ่าวเจมส์ด้วยครับ สวัสดีครับ